องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบเก้า หมู่ เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ผู้บริหาร นายราบง่าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ได้รับนโยบาย โครงการรณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one อำเภอเมืองกระบี่ จากนายสุวิทย์ สุริยวงศ์ นายอำเภอเมืองกระบี่ องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย จัดประชุมวางแผนการดำเนินงาน โดยมีการประกาศจัดตั้งชมรม และแต่งตั้งคำสั่ง ชมรม To be number one องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด หกร้อย คน องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ได้ริเริ่มกิจกรรม Exercises ครอบครัวไสไทย ใส่ใจสุขภาพ จากนั้นได้มีการขยายผลสู่สถานศึกษาในสังกัดจำนวน หก แห่ง
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน อืม มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ขอบคุณค่ะ